สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยอ่าก็ต้องบอกว่าใส่เสื้อตัวนี้มาเนี่ยเสื้อ Circle Jam เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Circle Jam นะครับเพียงแต่ว่า อยากจะพูดถึงเรื่องราวที่มันมีการเชื่อมโยงกันระหว่าง ฝั่งญี่ปุ่นกับฝั่งไทยเข้าไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็เรื่องที่จะพูดเนี่ย เป็นเรื่องที่ถ้าใครติดตามเพจผมอะ Fight for your dreams BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ย น่าจะเห็นผมหยอด <coughs> เรื่องนี้ไว้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเพลง อำลาของรุ่นสองนะครับคล้ายๆกับเพลงจิวารุเดสของ รุ่นที่หนึ่งนั่นแหละนะครับก็ <coughs> ผมอ่ะ ก็ คิดมานานสักพักใหญ่ๆแล้วนะว่า เพลงไหนมันจะเหมาะดีว่าถ้ารุ่นสองมีเพลงอำลา ของรุ่นขึ้นมานะครับซึ่ง มันต้องมีแหละมันใช้คำว่าถ้ามีไม่ได้ในเมื่อเปิดหัวให้รุ่นหนึ่งมาแล้วรุ่นอื่นก็ต้องมีตามเช่นกันนะครับก็ คิดไปคิดมาแล้วก็ไล่ดู เอ็ม วี เพลงนั้นเพลงโน้นเพลงนี้ไปเรื่อยๆของ วงพี่สาวของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ มาสะดุดอยู่เพลงหนึ่งก็คือเพลง Green Flash ของวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับ ก็พอดู เอ็ม วี จบลงฟังเพลงนี้จบลงทั้งหมดทั้งสิ้นผมรู้สึกว่า เฮ้ยเพลงนี้เนี่ยแหละเหมาะที่สุดแล้วกับ การเป็นเพลงอำลาของรุ่นสองนะครับผมจะไล่เลเวลไปเรื่อยๆนะค่อยค่อยๆไล่ไปว่าเหตุผลอะไรผมถึงอยากให้ เป็นเพลงนี้นะครับส่วนหนึ่งข้อแรกเลยก็คือเพลงนี้เป็น เพลงช้านะครับ คือต้องบอกว่า วง BNK โฟร์ตี้เอท วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท หรือ โฟร์ตี้เอท Group Thailand เนี่ย ไม่มีเพลงช้าสักเพลงเลยนะครับที่ได้เป็น เพลงหลัก ของวงในซิงเกิลหรืออัลบั้มต่างๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเพลงเร็วที่เน้นการเต้นหมดเลยแต่เราไม่มีเพลงช้าที่ ให้น้องมายืนร้องกันเพียวๆสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับยิ่ง เรามาดูศักยภาพของสมมุติเพลงนี้มันเพลงอำลาของน้องรุ่นสองจริงๆมันเหมาะสมที่สุดเลยนะเพราะว่า Member รุ่นที่สองเนี่ย เป็น member ที่มีศักยภาพด้านการร้องสูง มากๆนะครับ ลองไล่ชื่อไปนะ อาจจะไม่ครบทุกคนเนี่ยลองไล่ๆเล่นๆอยู่นะ สตางค์นิวมายูพาขวัญ ฟอนต์ นาย เนี่ยไล่ๆมายังไม่ครบเลยเนี่ย ทุกคนมีศักยภาพด้านการร้องสูงมาก เพียงแต่ว่าเราเอามาใช้ไม่ค่อยถูกจุดสักเท่าไหร่ ซึ่ง <coughs> จะเป็นเรื่องที่ดีไหม ถ้า ซิงเกิลเพลงที่เป็นอำลาของพวกเขาเนี่ย เน้นเรื่องของการร้องเพลงที่เขาถนัดมากที่สุด ผมก็มองว่า <coughs> มันก็น่าจะเป็นเรื่องดี รวมถึงอ่ะวงจะได้มีเพลงช้าเอาไปเปิดตลาดที่แบบโปรโมทมี เอ็ม วี จริงจัง ด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆเพลงที่เป็นเพลงช้าแล้วเป็นเพลงที่ดีมากๆกลับไม่มี เอ็ม วี หลายเพลงก็อย่างสามหกห้า อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นเห็นกันอยู่หรือว่า ซากุระโนะอะไร เนี่ยหลายๆเพลงเนี่ยมันไม่ได้ถูกโปรโมทมันไม่มี เอ็ม วี ใช่ไหมครับ ผมก็มองว่า น่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถ้าเอาเพลงนี้มานะครับแล้วอ่ะมาข้อต่อไปเนี่ยพูดในเรื่องของ <coughs> เพลงเรื่องของสายร้องไปแล้ว คราวนี้ถ้าใครไปดูไปฟังเพลง Green Flash ดีๆเนี่ย มันจะมีท่อนที่เป็นท่อนแรปอยู่ ใช่ไหมครับ ที่ มันไม่ได้เป็นแรปแบบเร็วรัวรัวรัวแต่มันเป็นแรปที่ไปช้าๆเนิบๆแต่มันก็ฟังแล้วมันดูดีมากๆ ซึ่งผมมองว่า เออพอมันมีท่อนแรปเข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนการตอบตอบสนองศักยภาพของ member รุ่นที่สองอีกหลายๆคนที่เขา แรปได้ทำได้ดีนะครับ อ่ะไล่ชื่อเหมือนกัน นิกกี้ อันนี้แรปเป็นไฟเลยนะครับ หรือว่าน้องนิวแรปแบบช้าๆได้ดีงามมากถ้า ใครไปดูไปฟังที่น้องแรปไว้ในเพลง อ่าคุณเราจะแอบรักใครได้มากขนาดไหนใช่ไหมครับ ที่เป็นเพลงพิเศษขึ้นมา น้องหรือว่าตั้งแต่ไลล่าไวล่าแล้วก็แล้วแต่ น้องนิวก็ทำได้ดี นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีอีกหลายคนมายูก็น่าจะทำได้ ใครก็น่าจะทำได้หลายๆคนน่าจะทำได้สตางค์ยังทำได้ นะครับ ในรักเธอที่สุดในจักรยานใช่ไหมครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันหนึ่งผมก็รู้สึกว่า <coughs> ถ้าเอาเพลงนี้แล้วมันมีท่อนแรปมา มันน่าจะเป็นการที่แบบ ให้น้องจีจี้เขา finish the story ในเรื่อง การแรปของน้องได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครตามจีจี้มาตั้งแต่ต้นจะจำได้ว่าจีจี้อ่ะมีปัญหาฝังใจเรื่องของการแรปอยู่ เพราะว่า ตั้งแต่เปิดตัว The Scar น้องทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตอนที่น้องไปร่วม The Scar X บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท งานเปิดตัว หลังจากนั้นน้องก็ฝังใจมา แล้วก็อยากจะแก้ จุดนี้ให้ได้ แก้ตัวให้ได้ จนในคอนเสิร์ต Blooming Season คอนเสิร์ตของรุ่นที่สอง น้องมีโอกาสได้แรป น้องทำได้ดีแต่ไมค์ดันไม่ดัง ซึ่งผมว่าน้องก็ยังคาใจอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วผมว่า ถ้าเอา Green Flash มามีท่อนแรปตรงนี้แล้วให้ จี จี มีส่วนร้องในช่วงนี้ น้องจะได้ finish the story จะได้ จบสิ่งที่คาใจของน้องได้อย่างสมบูรณ์แบบสักทีซึ่งผมมั่นใจว่าน้องทำออกมาได้ดีแน่นอนนะครับอ่ะนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่า Green Flash มันเหมาะ มากๆนะครับ สาม ถ้าใครดู เอ็ม วี Green Flash ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท จะเห็นว่าเขาจะแบ่งเนื้อเรื่องเป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆให้ member ส่วนหนึ่งเหมือนกับว่า ต้องไปเจอความผิดหวังนู่นนี่นั่นอะไรมากมาย ใช่ไหมครับแบ่งเป็นช่วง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  ซึ่ง <coughs> นั่นก็คือต้องเน้นเรื่องเกี่ยวกับการแสดง ที่ ถ้า Green Flash เอามาเป็นของ BNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สองเพลงอำลา น้องรุ่นสองตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเยี่ยมเลยเพราะน้องรุ่นสองมีศักยภาพด้านการแสดงสูงมากๆหลายๆคน อ่ะเห็นแน่ๆฟอนต์ยืนหนึ่งเลยใช่ไหมครับหรือสตางค์เองก็ ตอนแสดงเป็นกุ๊กก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นแสดงได้ดีมากๆพาขวัญทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีสุดๆในเรื่อง The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยเช่นกันเมอแรงหรือว่าน้องนิว ก็แสดงในเรื่อง The Underclass ห้องนี้ไม่ห่วยบทเรนออกมาได้ดีเช่นกัน นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนน่ะที่โอ้โห สุดจริง นะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม วี ที่มันมีเรื่องของตรงนี้มาให้น้องได้แสดงได้โชว์ศักยภาพด้านการแสดงผมว่ามันจะแบบมาได้แบบ สมบูรณ์แบบมากๆอ่ะนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออ Green Flash มันเหมาะมากๆที่จะได้ให้น้องได้โชว์ศักยภาพตรงนี้ นะครับแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันเนี้ย Finish the story จริงๆนะครับคืออ่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว Green Flash อ่ะมันคือแสงเขียวแสง ที่ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อยู่ทางแถวแถวแถว ทางเหนือพวก ใครที่ไปเที่ยวแบบแถวแถวใกล้ๆขั้วโลกเหนือก็จะเห็นไอ้แสงเนี้ย ในจังหวะ ช่วงเวลาเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ ซึ่ง มันก็ สื่อได้ดีอ่ะแต่คือผมไม่รู้หรอกนะว่าทั้งเพลงเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรอะไรยังไงแต่ผมรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของรุ่นสองอ่ะ ที่เขาเริ่มต้นมาด้วยคำว่าฤดูใหม่ ใช่ไหมครับ แล้วเพลงก็เหมือนกับแบบก้าวออกมารับฤดูใหม่ผู้กล้าจะเข้ามารับช่วงเดินต่อแล้วเขาก็ทำหน้าที่ของการ เปิด ตัวเปิดคำว่าฤดูใหม่ของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ หกปี สิ้นสุดสัญญาของเขาอ่ะ ซึ่ง เมื่อครบหกปีเรียบร้อยเนี่ย แน่นอนเขาจะต้องแบบ เลือกเส้นทางชีวิตใหม่และว่าจะยังไงต่อไปอาจจะต่อสัญญาหรือเปล่าหรือจะออกไป ข้างหน้าไปเลือกเดินในเส้นทางในชีวิตใหม่ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นการดีที่ ทุกคนมายืนรวมตัวกัน แล้วก็มองไปที่ แสงเขียว Green Flash บนท้องฟ้า เพื่อมองหาฤดูใหม่ฤดูหนึ่งที่เขา จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ซึ่งผมว่า story มัน มันสุดแล้วมัน finish the story จริงๆสำหรับ อ่า member รุ่นที่สองถ้านำเพลง Green Flash เข้ามาใช้ ใน อ่าเป็นเพลงอำลาของน้องๆรุ่นสองนะครับ ก็ ฝาก Official นำเรื่องที่ผมคิดนี้ไป ไปคิดดูนิดนึงนะครับ ว่าเหมาะว่าควรหรือไม่นะครับ เราไม่จำเป็นต้อง เน้นเพลงที่เป็นการเต้นเสมอไป แต่เราเน้นเพลงที่มีความหมายที่มันตรงกับน้องๆดีกว่าไหม ก็ฝากไปคิดกันตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ